สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูมีเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามนะคะโดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์มาฝากนักเรียนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนจะเรียนรู้เรื่องนี้นะคะเด็กๆจะต้องรู้จักสูตร2สูตรก่อนที่จะใช้ในการ แยกตัวประกอบพหุนามนะคะสูตรแรกนะคะ มาดูตามครูเลยนะ โอเคสูตรแรกนะคะเป็นสูตรของผลต่างกำลังสองนะคะ สูตร ผลต่าง กำลังสอง เด็กๆจดตามครูได้เลยนะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองใช่ไหมคะลบหลังกำลังสองเท่ากับอะไรเอ่ย หน้าลบหลังใช่ไหมคะคูณกับหน้าบวกหลัง นะคะ ที่ สูตรที่2ที่เราจะใช้ในการแยกตัวประกอบของพหุนามกันนะคะก็คือสูตรของอะไรเอ่ย กำลัง สอง สมบูรณ์นะคะ ที่เราต้องใช้นะเรานักเรียนจะต้องจำได้ด้วยนะคะก็จะมีสูตรว่าหน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลังใช่ไหมคะและบวกหลังกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ หน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะและในกรณีที่2ก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองสามสูตรนี้เด็กๆจำดีๆนะเพราะว่าเราจะใช้ในการแยกตัวประกอบนะคะมาดู ตัวอย่างกันเลยดีกว่าเนาะมาเข้าตัวอย่างกันเลยว่าเราจะใช้3สูตรนี้ประยุกต์ใช้ยังไงดีนะคะ โจทย์ของเขาคือจงแยกตัวประกอบนะคะ จงแยก ตัวประกอบ ของ y กำลังสองนะคะลบ 26y นะคะแล้วก็บวกด้วย165โดยทำเป็นวิธี กำลังสองสมบูรณ์นะคะก็จะได้ว่าทำตามครูเลยเนาะ y กำลังสองลบ 26y นะคะบวก165จะมีค่าเท่ากับ เราจะทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะฉันจะได้เท่ากับ y กำลังสองลบ2หน้าใช่ปะ หลังทีนี้หน้าหลังหน้าคืออะไรหน้าคือตัวนี้ใช่ไหม คือ y ใช่ไหมฉะนั้นเราจะเปลี่ยนหน้าตัวนี้เป็นเท่าไหร่คะได้2หน้าก็คือ y หลังล่ะคือเท่าไหร่ เด็กๆดูตรงนี้ ตรงนี้เราจะต้องทำก้อนนี้ทั้งก้อน เดี๋ยวทำก้อนนี้ทั้งก้อน เห็นไหมคะ ตรงนี้ต้องเป็นหลังใช่ไหม ตรงนี้ต้องเป็นหลังนะ เขียนก่อน ตรงนี้ต้องเป็นหลัง ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยคือ 26 ใช่ไหม ฉะนั้นเราจะต้องทำตรงนี้ให้ได้เท่ากับ 26y เช่นเดียวกัน เราเจอ ตอนนี้เราได้ 2y แล้ว พอได้ 2y ทำยังไงล่ะถึงจะได้ 26y เราก็ต้องเอาอะไรเข้าไปคูณ เอา 13 เข้าไปคูณ เก่งมากนะคะ เราต้องเอา 13 เข้าไปคูณ ฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็น 13 ใช่ไหม 13 นี่คือหลัง ถูกต้องไหม ฉะนั้นหลัง กำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้เป็น y กำลังสองลบ2 y 2 หน้าหลัง บวก อะไรนะ หลังกำลัง2ก็คือ 13 กำลัง2เพราะ 13 คือหลัง บวกด้วยตัวที่เรายังไม่เขียน 165 และลบออกตัวที่เราบวกเข้าไป เราบวกหลังกำลังสองเข้าไปใช่ไหม บวก 13 กำลังสองเข้าไป เราก็ลบด้วย 13 กำลังสอง โอเคไหมคะ ลบก่อน อ่ะ ก็จะได้เป็น ต่อนะ อ่ะ เด็กๆดู ก้อนนี้ทั้งก้อนเลย เห็นไหม ฟืด มันคือ กำลังสองสมบูรณ์ เป็นในกรณีที่เท่าไหร่คะ อ่ะ กรณีนี้นะ ฉันครูจะเขียนให้มันอยู่ในรูปนี้นะ อ่ะ โอเค ปลืดกลับมา ก็จะได้เป็น y คือหน้า ลบหลังกำลัง หน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมคะ บวกด้วยอีกหนึ่งวงเล็บ ปืด บวกด้วยอะไรเอ่ย 165 อันนี้ลบ13กำลังสองคือ13กำลังสองมีค่าเท่ากับลบ169ใช่ไหม ต่อนะ จะได้เท่ากับ เขียนอันนี้ไว้เหมือนเดิม y ลบ13ทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วยลบอะไรคะ ลบกันแล้วเหลือลบ4พออยู่ในรูปนี้เด็กๆสังเกตว่าเราจะใช้สูตรของผลต่างกำลังสอง ในการแก้ต่อนะ ก็จะได้เท่ากับ y ลบ13ทั้งหมดกำลังสองเราจะทำลบ4ให้อยู่ในรูปของกำลังสองอะไรล่ะที่ยกกำลังแล้วได้4ก็คือ บวกด้วยลบ2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมคะ เป็นลบ2นะ ฉะนั้น แยกเป็น2วงเล็บเด็กๆจะสังเกตว่านี้คือผลต่างกำลังสองใช่ไหมก็จะได้เป็น y ลบ 13 ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย 2 ใช่ไหม กับ บวกด้วย 2 นะ บวกด้วย 2 แล้วก็ y ลบ 13 แล้วก็ ลบด้วยเท่าไหร่คะ 2 นะ ก็จะได้เท่ากับ ลบกันเหลือ y ลบ 11 กับ y ลบ 15 เสร็จแล้วจ้ะ แยกตัวประกอบ